ผ้า ทอยกดอกพริกไทยลูกแก้วครับทอยกดอกลูกแก้ว ก็ขอบหัวผ้ากับเชิงผ้า เป็นสีส้ม สีส้มเหลือบทองเวลาถูกแสง มัดหมี่เป็นลายระโยสเด็กหรือกำแพงวัง มี2 เมตรนะครับหมายเลข J2384 มีคู่แฝดเป็น J2383 แต่สีจะคล้ำกว่า กันก็คือ J2384 ผืนนี้จะสีจะเข้มกว่านิดหนึ่ง ดูไปดูมาบางทีมันก็ตาลายครับมัน แตกต่างกันอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง อันนี้เป็นผ้าทอยก6ตะกอนะครับ สองผืนนี้เป็นแฝดกันมา แต่มาตัดแบ่งออกก็เป็นคนละผืนไป ก็สวยไหมครับดูสิครับ ดูทางกว้าง ดูสิครับ อันนี้สีเข้มกว่านิดนึง แต่พอวางผมก็วางกันอยู่บนโต๊ะนี่แหละครับพอไปหยิบอันนู้นมาก็บอกอันนี้เข้มพอไปหยิบอันนี้มาก็บอกอันนู้นเข้มผมก็งงอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในมุมแสงที่เขาเรียกว่าแสงตกกระทบ อันนี้ก็เลยดู สิครับนะครับเนี่ยสีจะออกคลาสสิกมากเลย เวลามันเหลือบแสงนะครับเวลามันเหลือบแสง สวยจริงๆก็ติดต่อได้นะครับ ตามช่องทางที่ บอกไว้ช่วงนี้ผมเก็บผ้า ทอยกมัดหมี่เนี่ยเข้าเยอะ นะครับเข้าเยอะก็ทยอยทั้งของเก่าของใหม่ก็ทยอยโพสต์กันขึ้นไปก็ผ้าเราก็มีอยู่หลายเป็นหลักร้อยนะครับเป็นหลักร้อยผืนร้อยร้อยผืนนะครับไม่ได้คุยว่ามีผ้าเยอะแต่มันมีจริงเราก็ ซื้อช่วยเขาไว้บ้างตุนไว้บ้างแล้วแต่ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยแหละครับก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะ เห็นผ้าผืนไหนสวยก็อดใจไม่ได้ที่จะซื้อเข้าร้านบางทีเขาก็บอกคุณลุงช่วยหน่อยก็ช่วยก็ต้องช่วยนะครับซื้อได้ในราคาที่พอซื้อได้ในช่วงนั้นๆบางคนถามว่าทำไมราคาไม่เท่ากันไม่เหมือนกันการเปลี่ยนแปลงมีทุกขณะครับผ้าไหมขึ้นค่าแรงขึ้นตอนนี้ขึ้นหมดแล้วครับ ผมบอกหลายหลายคลิปแล้วก็กลัวท่านจะรำคาญกลัวคุณลูกค้าจะรำคาญแต่จริงๆแล้วมันขึ้นหมดแล้วแต่สิ่งที่มันไม่ขึ้นก็คือราคาตอนนี้เป็นราคาเก่านะครับขายอยู่ที่ 4,300 บาท J2 4 484 เนี่ย ขายอยู่ 4,300 บาท เป็นผ้าคัดเกรดคัดคุณภาพทอแน่นตึกเลยนะครับมีน้ำหนักผ้ามีน้ำหนัก สนอกสนใจตอนไหนคิดถึงลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ ติดต่อทางไลน์ ตามหมายเลขที่ ภาพนิ่งนะครับ 0864686900 0885909786 เป็น ID Line ทั้งคู่เลยติดต่อได้ตลอดนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะดึกจะดื่นจะเที่ยงจะคืนคุณต้องการซื้อผ้าไหมถ้าเกี่ยวกับเรื่องผ้าไหมติดต่อผมได้ทางไลน์เลยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยมาโดยตลอด ถูกใจ ก็ กดให้หน่อยนะครับกดให้หน่อยมาพบกันในคลิปหน้าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ